ทั้งรองพื้น เป็นทั้งบำรุง เป็นทั้งกันแดด อยู่ในตัวเดียวกัน แล้วก็ควบคุมความมันบนใบหน้า ผู้ชายจะชอบมาก เพราะผู้ชายอยากกันแดด
อืม
แต่กันแดดทั่วไปตามท้องตลาดเวลาเหงื่อออกไหลแสบตา และบางยี่ห้อก็ทิ้งคราบถูกไหมคะ แต่อันเนี้ยจะไม่เป็น
ไม่เป็นด้วย
และที่สำคัญคือจะปรับเฉดสีผิวให้เข้ากับผิวของตัวเอง คนผิวขาวเขาก็จะขาวตาม ผิวคล้ำก็จะคล้ำตาม ตามผิวคนที่ใช้ แล้วก็ควบคุมความมันบนใบหน้าให้เราได้ด้วย ลองนิดนึง ลองนี่แหละ
อืมขาวแล้วขาวอีก
นิดนึง เอาน้อง ให้ลองได้ อันนี้ลองได้ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวจะบอกเทคนิคให้
ความมันบนใบหน้า
เรา
ทีนี้
ทาแล้วขาวด้วย
วิธีการก็คือ
อ่าเดี๋ยวดิ
ตบตบ
อ๋อตบก่อน
ตบตบกัน
ให้ ตบตบให้เขา
โอ้ยครีมเยอะนะเนี่ย
ปรับสีผิว เสร็จแล้วก็ ค่อยกระจายที่หน้าเรา
ข้างไหนเนี่ยขาวข้างไหนเนี่ย
ข้างนี้ไม่ต้องมาข้างขาวแหละเอาข้างนี้ก่อน
ค่ะ สังเกตว่าผิวพี่เขาคล้ำก็จะคล้ำตามถูกไหมฮะ ของน้องขาวคือเขาก็จะขาวไปตามผิวแล้วก็จะเนียน แล้วเวลาเหงื่อออกก็จะไม่ไหลไม่ทิ้ง
ขาว
มันก็จะกลืนกลืนกลืนไปกับสีผิวเรา
คราบ จะควบคุมความมันอย่างเนี้ยของพี่แต่เช้าแล้วอะ เดี๋ยวนี้ประหยัดมากเมื่อก่อนใช้นูสกินโต๊ะเครื่องแป้ง 20,000 ไม่อยู่อะ
เหลือ2,000 ก็ไม่
แต่เดี๋ยวนี้มันเหลืออยู่แค่ไม่กี่ชิ้นแค่ตรงเนี้ย แล้วหน้าเราก็ดีขึ้นดีขึ้น ใหม่ๆ บางคนแบบเหมือนไม่ทนอะ แต่พี่ใช้มาแต่ด้วยความที่ว่าศรัทธา แล้วก็ใช้มาต่อเนื่องในเข้าปีที่3แล้ว ไปดูรูป before after นี่คนละเรื่องเลย ปัจจุบันอายุ 53 แล้วอะ
อืม
อู้
ผิวหน้ายังตึง
อืม
โอ้โหเช้ายกกระชับ
ได้ผลิตภัณฑ์ที่นี่หมดเลย แม้กระทั่งเรื่อง
ผิวหน้ายัง
นึกว่า 3.5
ตัวลดน้ำหนัก แต่ถ้าเห็น before นะ บอก ใช่คนเดียวกันเหรอ คนละเรื่องเลย
มีโชว์ไหมครับ
มีค่ะ